สวัสดีนักเรียนนะครับ ในวันนี้เนี่ย คุณครูจะมาสอนในส่วนของการทำ drop down นะครับว่า ใช้ยังไงแล้วก็ประโยชน์ของมันเนี่ย เอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างเนาะก่อนที่เราจะเข้าไป เห็น drop down นะครับเราต้องมาดูการทำงานของ drop down ก่อนว่ามันเป็นยังไง นะการทำ drop down ก็คือการทำข้อมูลนะครับที่ เป็นข้อมูลจำเพาะหรือข้อมูลที่เซนซิทีฟมากๆก็คือว่าเป็นการบังคับให้เขากรอกข้อมูลเพื่อไม่ให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนนั่นเอง ในที่นี้จะยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลที่ไม่สามารถคลาดเคลื่อนได้ไม่ว่าจะเป็นคำนำหน้ากับเพศครับโดยปกติเนี่ยการเก็บข้อมูลเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำฟอร์มไว้เนี่ยเราก็จะ ให้นะครับ ผู้กรอกข้อมูลเนี่ยเขียนด้วยตนเองแต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการเขียนผิดการใส่สระหรือข้อความผิดนั้นเราจะมาบังคับให้ผู้กรอกข้อมูลเนี่ยกรอกข้อมูลตาม drop down ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับในคำนำหน้านะลักษณะมันจะเป็นยังไง การทำ drop down นะครับในโปรแกรม Google Sheet เนี่ยเราสามารถทำได้ง่ายๆโดยการคลิกขวาครับ อ่าแล้วเรามาเลือกที่ดำเนินการเพิ่มเติมสำหรับเซลล์นะครับก็คือหัวข้อตรงนี้นะเสร็จแล้วก็เลือกไปที่ครับการตรวจสอบข้อมูล การตรวจสอบข้อมูลหรือพูดง่ายๆเลยก็คือเราจะตรวจสอบว่าถ้าข้อมูลไม่เป็นไปตามที่เราต้องการหรือที่เตรียมไว้จะไม่สามารถกรอกข้อมูลได้นั่นเองนะก็กดเข้าไปเลยนะ ตรวจสอบข้อมูลครับ เราจะสังเกตเห็นว่าด้านขวาเนี่ยมันจะมีกฎกฎก็คือว่าเงื่อนไขที่เราจะ ในช่องช่องนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มกฎเข้าไปข้างในนะครับ คราวนี้เรามาดูครับช่วงที่เราจะเก็บนะมันก็จะแบ่งออกเป็น สองชุดใหญ่ๆนะครับก็คือใช้กับช่วง อ่าก็คือว่าเราใช้กับข้อมูลที่แถว E นะนี่ก็คือ E อ่าเนี่ยเนี่ยคือ E นะครับ E เท่าไหร่ E ห้านะครับก็คือว่าเราจะเอากฎเนี่ยใช้กับช่องนี้นะต่อไปเกณฑ์ครับเราจะเลือกเมนูแบบเลื่อนลงครับอ่าเลื่อนลง อ่าอ่าดูดีๆนะครับอันนี้คือหนึ่งนะแล้วก็สอง โอเคให้เราเลือกนะครับเลื่อนลงแต่เราจะใช้เมนูเลื่อนลงจากช่วงครับ ก็คือเราจะไปดึงข้อมูลมาจากที่อื่นที่เราเตรียมไว้นะครับการเลื่อนลงจากช่วงครับคราวนี้ในช่องนี้เนี่ยสำคัญมากเลยก็คือให้เราไปดึงข้อมูลที่เราเก็บไว้ ว่าเราจะใช้ drop down ตัวไหน ครับ เราก็กดเลยครับ ที่ตัวนี้นะครับเลือกช่วงของข้อมูลเราก็จะมี หน้าต่างตัวนี้ออกมาครับ เอ๊ะ แล้วช่วงของข้อมูลเนี่ยเราไปดึงมาจากตรงไหน นะครับ เราจะทำชีต อีกชีตหนึ่งที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูล drop down โดยเฉพาะ ตอนนี้ ครูจะไปดึงข้อมูลคำนำหน้านะโดยคำนำหน้าเนี่ยปกติเราก็จะมีเด็กชายเด็กหญิงนายและนางสาวเนาะ ก็ไปดึงครับช่วงของข้อมูลมา โดยการกดเมาส์ค้างไว้ครับลากไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่า ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราเลือก select เอาข้อมูลตรงนี้นะครับตรง B นะครับ B เท่าไหร่ บี สาม ถึง บี หก เนี่ยมันตรงกันเนาะโอเคเมื่อเราเช็คแล้วอ่ะมันมีความถูกต้องนะครับเราก็กดตกลง อ่ะผลลัพธ์ที่ได้นะเราลองกลับมาดูที่ข้อมูล สังเกตเห็นว่ามันจะมีลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้เลื่อนลงมานะครับให้เราสามารถกดเข้าไปได้เนาะอ่ะมาลองดูครับ อ่าตอนนี้ข้อมูลที่เราทำ drop down เนี่ยก็จะดึงออกมาให้แล้ว ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กรอกข้อมูลมากเพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนเพศอ่ะแล้วเพศทำยังไงทำเหมือนกันครับ คลิกขวานะดูการดำเนินการเพิ่มเติมสำหรับเซลล์ครับ เลือกตรวจสอบข้อมูล โอเค เมื่อเลือกตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานะอ่ะเดี๋ยวกดเพิ่มกฎครับ อ่ะอันนี้กฎข้อที่หนึ่งนะ อันนี้เราทำเสร็จไปแล้ว ต่อไปเราเพิ่มกฎอีกครับ เลือกเหมือนเดิม เมนูแบบเลื่อนลงจากช่วงนะครับ จากช่วงแล้วเราก็ไปดึงข้อมูลออกมา อ่าเลือกช่วงข้อมูลจากไหน แล้วก็เราได้ทำ drop down ไว้แล้วนะเราก็เขียนข้อมูลไว้แล้ว ก็ดึงชายกับหญิงมาครับ กดค้างไว้นะ กดตกลงครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น อ่าเป็นอันเสร็จแล้วอ่ะกลับมาเช็คดู ตอนนี้ drop down ของเราก็ checklist เรียบร้อยแล้วอ่าเป็นยังไงบ้างอ่านักเรียนลองทำดูนะครับ ช่วยกันและไปดูผลลัพธ์กัน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ